สหรัฐเนี่ยเคยใช้มาตรการขึ้นภาษีอย่างเงี้ยมาหลายรอบนะครับแต่รอบสุดท้ายที่ขึ้นแบบจริงจังแล้วทำให้ประเทศเดินไปสู่หนทางหายนะเลยนะคือปี 1930 ก่อนสงครามโลกครั้งที่2พอขึ้นภาษีนะครับปรากฏว่า GDP สหรัฐหดตัวลงไป 3-4 เท่าแล้วส่งออกนี่หดลืดลงไปเลยแล้วก็อัตราว่างงานนะครับเพิ่มขึ้นจาก 7-8% เนี่ยเป็น 25% ใน2ปีเองนะทั้งหมดเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรครับเพราะขึ้นภาษีครับ จริงๆแล้ววันนี้จีนเนี่ยอาจจะพึ่งสหรัฐน้อยกว่าสหรัฐพึ่งจีนอีกนะ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือว่าผมเชื่อว่าอำนาจต่อรองของคุณทรัมป์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก อย่างที่ผมบอกอะเวลาเขาจะแก้ปัญหาเนี่ยก็คงไม่แก้ทั้งโลกหรอกไม่คงไม่แบบขึ้นทั้งทุกประเทศถูกไหมเพราะถ้าเขาทำอย่างนั้นสหรัฐก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเหมือนกับที่เกิดขึ้นใน 1930 นะแล้วเขา Great Depression เลยเราทราบไหมครับว่าเขากลับออกมาได้ยังไงจาก
อืม
Great Depression สงครามโลกครั้งที่2ครับ สหรัฐเนี่ยเคยใช้มาตรการขึ้นภาษีอย่างเงี้ยมาหลายรอบนะครับในอดีตเนี่ยแต่รอบสุดท้ายที่ขึ้นแบบจริงจังแล้วทำให้ประเทศเดินไปสู่หนทางหายนะเลยนะ หมายถึงประเทศอเมริกานะครับ คือปี 1930 ก่อนสงครามโลกครั้งที่2
อืม
ปี 1930 เนี่ยสหรัฐ ตอนนั้นเนี่ยเป็นประเทศส่งออก ตอนนี้ยังเหมือนจีนตอนนี้ครับโอ้โหเป็นโรงงานโลกส่งออกเยอะได้ดุลนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจดีครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยถ้าเราไปติดตามดูเนี่ยสหรัฐจะเป็นผู้คิดค้นรถยนต์ก็คือคุณฟอร์ดไงเฮนรี่ฟอร์ดใช่ไหมแล้วก็สหรัฐก็คิดค้นไฟฟ้าก็คือทอมัสเอดิสัน คือต้องเข้าใจก่อนว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดที่อังกฤษแต่รอบที่2ที่มันเปลี่ยนแปลงโลกไปเลยเนี่ยมันคือรอบนี้ครับคือไฟฟ้าบวกกับ รถยนต์ นะบวกกับอื่นๆที่มาถูกไหมแล้วก็โทรศัพท์จำได้ไหมฮะโทรเลขมันมาใกล้ๆกันหมดรอบนี้ทำให้สหรัฐเจริญมาก มากๆนะครับแล้วก็กลายเป็นผู้ส่งออกที่ผมเล่าตอนนี้ผมจะได้เข้าใจก่อนว่า พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ สหรัฐก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาเจ๋งละ เขาจะขึ้นภาษี เพราะจะได้ปกป้อง คนในประเทศเพราะตอนนั้นเนี่ยเขายังมีเขาเรียก farmer เยอะ นะเนี่ยอันย้อนกลับไปถึง930สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอขึ้นภาษีนะครับเขาผ่านกฎหมายขึ้นเลยนะหมายถึงขึ้นทุกประเทศนะครับ ไม่ใช่แบบนี้ด้วยนะแบบนี้คือเลือก1 2 3 4ประเทศใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็ขึ้นหมดเลยทุกประเทศ ขึ้นทีเดียวเลย ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ ปรากฏว่า GDP สหรัฐอะ หดตัว ลงไป 3-4 เท่า ใน3ปีเองนะ แล้วส่งออกนี่หด รูดลงไปเลย นำเข้าก็หดลงไปอีก นะครับแล้วก็อัตราว่างงานนะครับเพิ่มขึ้น จาก 7-8% เนี่ยเป็น 25% ใน 2 ปีเองนะ ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรครับเพราะขึ้นภาษีครับ เหตุผลเพราะอะไรเพราะ อีก40กว่าประเทศอะที่โดนเขาขึ้นเนี่ย ขึ้นภาษีสู้ เขาขึ้น10ผมขึ้น15เลย มันก็เลยกลายเป็นสงครามการค้าอย่างแท้จริง
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือสหรัฐถ้าจำได้นะครับ Black Monday สหรัฐเนี่ยคือปี 1929
ค่ะ
Great Depression คือช่วงไหนครับ 1930 ถึง 1942 อันนี้คือ Great Depression ของสหรัฐ
อืม
คุ้นไหม ไอ้1930เนี่ยมันคุ้นไหมฮะ มันคือวันไหนฮะก็คือปีไหนฮะปีที่สหรัฐออกกฎหมายมันมีชื่อนะครับมันชื่อว่าSmoot Hawley Tariff Act 1930เป็นชื่อคนเวลาเขาออกกฎหมายเขาจะใช้ชื่อคนใช่ไหมสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่ก็บางทีก็ใช้ชื่อคนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนเป็นชื่อแบบ
ค่ะ
ตามจุดประสงค์อย่างเช่น Chip Act อย่างเช่นแต่เมื่อก่อนไม่ใช่นะครับเมื่อก่อนจะเป็นชื่อคนอย่างเช่นอาจจะเป็นน้อง
เป็นชื่อคน
กีตาร์ Act อย่างเงี้ยออกมาแล้วจะให้ทำอะไรอะไรก็ว่ากันไป
แต่ยุคนั้นคือ Smoot Hawley Tariff Act
ใช่
ค่ะ
SMOOT ขีดแล้วก็ Harvey นี่คือสองคนนี้ไงเขาเป็นคนนำเสนอ ให้ผ่านกฎหมายนี้
อืม
นี่ผมเล่าแบบสั้นๆเลยนะประวัติศาสตร์เนี่ยสั้นมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสหรัฐ
ค่ะ
อ่ะวันนี้พอเราย้อนกลับมาวันนี้ ผมคิดว่าอย่างนี้จริงๆแล้ววันนี้จีนเนี่ย อาจจะพึ่งสหรัฐน้อยกว่าสหรัฐพึ่งจีนอีกนะ ถ้ามองในมุมเทรดนะครับ ไม่ได้เยอะแล้วนะมันน้อยลงไปเยอะมากเพราะวันนี้มากกว่า 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาส่งไป Global South มาแล้ว เขาไม่ได้ส่งไปประเทศที่เป็นพันธมิตรอเมริกาอยู่แล้ว นี่พูดถึงส่งออกอย่างเดียวนะครับแล้วทราบไหมว่าส่งออกไปสหรัฐคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ GDP จีน 2.5% ครับ หมายความว่าสมมุติวันนี้สหรัฐไม่เอาของจีนเลยสมมุติแล้วกันนะครับ GDP ก็หายไป 2.5 แต่มันเป็นไปได้ไหม มันไม่ได้หรอกครับเพราะถ้าสหรัฐไม่เอาของจีนแล้วสหรัฐจะไปใช้อะไรครับ จริงๆหลายท่านคนไม่ได้คิดนะลองคิดใหม่นะครับว่าวันนี้เขานำสินค้าอะไรเต็มไปหมดเลยมาจากเม็กซิโกมาเอารถยนต์มาตอนนี้เขาออกข่าวแล้วนะรถยนต์อเมริกาจะขึ้นคันละ 3,000 เหรียญ อันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะอันนี้ข่าวมันออกมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวของใช้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นหมด มันแน่นอนอยู่แล้วครับ คำถามที่ต้องคิดอีก น้องกีตาร์คิดง่ายๆว่าวันนี้สหรัฐเนี่ยเขาผลิตของน้อยใช่ไหม ยกเว้นอาจจะเป็นพวกส้มพวกถั่วเหลืองอะไรเงี้ยโอเคเขามีเยอะที่เหลือนำเข้าหมดเลย สิ่งที่น่าเกิดขึ้นก็คือถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งนะผมว่ากระดาษทิชชู่จะขาดแคลน แล้วจะเป็นยังไงน้องคิดดูกระดาษทิชชู่นี่เรื่องใหญ่นะ
อืม
ตอนที่มันมีอะไรนะจำไม่ได้โควิดใช่ไหมคนไปตุนกระดาษชำระใช่ไหมน้องจำได้ไหมโหเพราะว่าคนต้องใช้คนก็คิดกันยังไงเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยคิดนะกระดาษทิชชู่มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ มันสำคัญเนาะ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือว่าผมเชื่อว่าอำนาจต่อรองของคุณทรัมป์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก อันที่หนึ่ง ต่อให้เป็นจีนนะฮะต่อให้เป็นเม็กซิโกต่อให้เป็นแคนาดาเขายังลุกขึ้นมาสู้เลยครั้งที่แล้วก็ไม่ใช่อย่างนี้นะครั้งที่แล้วก็สู้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าครั้งนี้อันนี้ชัดเจนกว่า
อืม
เราที่ผมเพิ่งอ่านนะคนแคนาดาเนี่ยเขาบอกเขาจะไม่ซื้อน้ำส้มอเมริกาแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้เขาให้ข่าว
บอกว่า ไม่ซื้อแอลกอฮอล์ไม่ซื้อ
อะไรของเขาอ่ะ
เหล้าเลยค่ะ
เสร็จแล้วพอกลับมาเมืองไทยเมื่อกี้ผมพูดแล้วว่า
ค่ะ
เราเนี่ยเป็นนิดเดียวเองของเขาอะ ในเรื่องของส่งออกไปหาเขา เราเนี่ยได้ดุลเป็นอันดับที่12แต่ว่าคิดเป็นสัดส่วนของไอ้ขาดดุลของสหรัฐเนี่ยมันประมาณสัก 4% 5% ไม่เกินเนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกอะเวลาเขาจะแก้ปัญหาเนี่ยก็คงไม่แก้ทั้งโลกหรอก ไม่คงไม่แบบขึ้นทั้งทุกประเทศถูกไหมเพราะถ้าเขาทำอย่างนั้นสหรัฐก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน เหมือนกับที่เกิดขึ้นใน 1930 นะแล้วเขา Great Depression เลย เราทราบไหมครับว่าเขากลับออกมาได้ยังไงจาก
อืม
Great Depression สงครามโลกครั้งที่2ครับ สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยพอมันเกิดขึ้นปุ๊บพอก็ถูกโจมตีที่ Pearl Harbor ในปี 1942 มั้งเขาก็เลยประกาศเข้าสงครามพอประกาศสงครามเกิดอะไรขึ้นครับ demand ครับ รัฐบาลสหรัฐก็เลยสั่งของเต็มเลยฮะ demand ขึ้น4เท่าอะครับ ลองคิดง่ายๆว่าตามกฎเศรษฐศาสตร์เนี่ยอยู่ดีๆ
อืม
demand มันขึ้น 4-5 เท่าอะ แล้วเศรษฐกิจมันจะฟื้นไหมอะ นึกออกไหมแต่มันจะเกิดขึ้นได้เมื่ออะไรครับ
ค่ะ
เมื่อสงครามเท่านั้นนะครับ มันไม่มีหรอกครับอยู่ดีๆมันจะขึ้น 4-5 เท่าได้ครับ
ต้องมีเหตุการณ์ผิดปกติ
อ่ะ ทีนี้มันก็กลับมาว่า เอ๊ะแล้ววันนี้สหรัฐจะเดินไปแบบนั้นไหมหนึ่งคือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเศรษฐกิจตัวเองก็จะลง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 อย่างนี้หรือเปล่า อันที่สองลงลงลงเสร็จเอ๊ะแล้วจะเกิดสงครามหรือเปล่า
อืม
ล้างไม่ใช่ล้างโลกครับล้างไพ่
หลักไพ่ Set Zero
และช่วงนี้ทำสังเกตนะช่วงนี้ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย มันจะไปลงที่อะไรมากที่สุดเลยครับ ดอลลาร์ครับ สังเกตไหม วันนี้ดอลลาร์แข็งใช่ไหมตอนเช้าปุ๊บ เห็นไหมฮะ แล้วก็ที่เหลือมันก็จะตามกันมาเองเห็นไหมครับดอลลาร์แข็งเพราะอะไรก็เพราะว่าเนี่ยคุณทรัมป์ประกาศนี้ออกมา แล้วเชื่อผมว่าค่อนข้างมั่นใจกันนี้น่าจะเกือบร้อยแล้ว ว่าเดือนไหนนะเดือนหน้าใช่ไหมเฟดจะประชุมอ่ะมันไม่มีลงแล้วครับ ก็น้องคิดดูใหม่ๆว่าถ้าเดือนหน้าประกาศออกมา inflation มันขึ้นอยู่แล้วอะ มันขึ้นเท่าไหร่อะไม่รู้ แต่ขึ้น แน่นอน เพราะบ้านเนี่ยยังไม่ค่อยลงเลยทุกวันนี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้พลังงานมันลงไปเยอะ มันติดลบ ตอนนี้กลับขึ้นมาอีกแล้ว เห็นไหมตัวเลขล่าสุดของ PCE ออกมาเนี่ยเราต้องขึ้นไปอีก นะครับแล้วก็อาหารเนี่ยต้องขึ้นไหมฮะ ขึ้นแน่นอน
อืม
นั่นแปลว่าอะไรครับผมสมมุติเลย CPI เดือนหน้าโผล่มา เดือนหน้ามันคือประกาศเดือนคือของเดือนนี้เนาะ มันอาจจะยังไม่เยอะมากแต่เดือนหน้าเนี่ยขึ้น อาจจะขึ้นไปประมาณ3ต้นๆ3.0 อันนี้คือ headline คอมันสูงกว่า3อยู่แล้วเนาะ
อืมคือจะเป็นตัวเลขของเดือนกุมภาเป็นต้นไป
แล้วเดี๋ยวแต่เดือนต่อไปนี่แหละที่จะเห็นผล
ค่ะ
เดือนมีนาคม มันจะขึ้นไปอีกแล้วลองคิดดูนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ น้องคิดว่าเฟดจะลงดอกเบี้ย แล้วอย่างผมเคยพูดตลอดเวลาว่าผมมีความเชื่อของผมเลยนะว่าเฟด ใช้ดอกเบี้ยค้ำดอลลาร์ไม่ใช่ใช้ปราบเงินเฟ้อหรอก นะครับ เพราะว่า มันไม่ make sense อ่ะประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็งแรงโตโตสปานนี้ตลาดหุ้นขึ้นเยอะแยะขนาดนี้ ทำไมต้องใช้ดอกเบี้ย 4.5% 4.25% เทียบกับประเทศไทยแลนด์แทนทาลัมนี่นะ 2.25% มันไม่ make sense นะน้องว่าถูกไหม คือตามหลักเศรษฐศาสตร์มันผิดอะ ผิดไหม ผิดนะคือว่าเฮ้ยคุณประเทศคุณดีไปหมดเลยนะแต่คุณต้องใช้ดอกเบี้ย
ค่ะ
4% กว่าเฮ้ยมันดูตลกมากเลยเหมือนกับน้องเอามาไปฝากดอลลาร์น้องกายได้เงินเยอะกว่าฝาก บาทอีกอะ
อืมอืม
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง แต่มันเป็นไปแล้วครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ไทยแลนด์ด้วยนะครับเขาสูงกว่าชาวบ้านเกือบหมดอะ ยกเว้นประเทศที่
อืม
inflation สูงเวอร์ๆอย่างอาร์เจนตินาอย่างเงี้ยเขา
ค่ะ
ดอกเบี้ยเขาจะสูงกว่าใช่ไหมแต่ถ้าคุณดู EU เขามีแต่ลงใช่ไหม ญี่ปุ่นก็ขึ้นมานิดนึงนะครับ อังกฤษก็ลงอ้าวสหรัฐเนี่ยไม่ลง เชื่อผมมาไม่ลงอ่ะลองกลับมาใหม่ถ้าสินค้าขึ้นเงินเฟ้อขึ้นนะครับแล้ว ดอกเบี้ยไม่ลง อาจจะเกิดอะไรขึ้นครับ เศรษฐกิจสหรัฐจะมีปัญหาแน่นอน ไม่มากก็น้อย ถูกไหมครับ คือเรียกได้ว่ามันจะไม่ได้ดีเท่าทุกวันนี้แล้วกัน สิ่งที่จะเกิดตามมาตลาดหุ้นครับ ถ้าดอกเบี้ยไม่ลงเลยปีนี้ทั้งปีน้องว่าจะเกิดอะไรขึ้น สมมติวันนี้เลยทุกคนคิดว่าเฮ้ยดอกเบี้ยไม่ลงทั้งปีไม่ลงแล้วอาจจะขึ้นด้วยเป็นไปได้มั้ยเป็นไปได้สิครับ อ้าวก็ถ้าพลังงานมันขึ้น นะแล้วก็สินค้ามันขึ้นกันหมดเลยไข่นี่ตอนนี้ไข่เนี่ยขึ้นแรงมากนะน้อง โอ้ใช่ไหมไข่อเมริกาเนี่ยโอ้โหแพงมากเลยนะ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะแพงแบบเวอร์วังอลังการอ่ะ แล้วก็มีอาหารอะไรเต็มไปหมดที่มันแพงขึ้นรถยนต์ต้องแพงขึ้นอย่างเงี้ยรถยนต์นี่มันอยู่ใน ทั้งมือหนึ่งมือสองใช่ไหมอยู่ในเงินเฟ้อด้วย
อืม
บ้านก็ต้องขึ้นอีกอุปอะไรก่อสร้างอะไรพอเดี๋ยวแรงงานหายไปอีกส่วนหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราสมมุติเราต่อภาพแบบนี้นะ น้องจะเห็นภาพเลยอะว่าสหรัฐมันจะเดินไปทางไหนอะ เดินไปทางเงินเฟ้อ
พี่หมูมองว่าเฟดมีสิทธิ์ขึ้นดอกเบี้ยนอกจากไม่ลงแล้วมีโอกาสจะขึ้นอีก
ผมว่ามีสิทธิ์ขึ้นปีนี้ แต่ผมไม่รู้เดือนไหนนะ แต่ผมว่ามันครึ่งปีหลัง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเงินเฟ้อสมมุติแล้วกันนะครับเงินเฟ้อมันไป 3% กว่าละ 4% น้องว่ามีสิทธิ์ไหม มีสิทธิ์ไหม กฎง่ายๆเลยนะครับ เวลาคุณจะใช้ดอกเบี้ยปราบเงินเฟ้อตามที่เฟดพูดจริงนะ ดอกเบี้ยนั้นจะต้องเท่ากับหรือสูงกว่าเงินเฟ้อจำไว้เลย
อืม
ลองคิดง่ายๆสิครั้งที่แล้วอะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเนี่ยมันขึ้นมา 4% 5% กว่าแล้วมันหยุดเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันมาตัดกับเงินเฟ้อพอดีตอนนั้นแล้วไงครับ คือเงินเฟ้อมันลงมาแล้วไงจากประมาณผมจำไม่ได้เท่าไหร่แล้วลงมาเรื่อยๆจนถึง 5% กว่าแล้วมันมาตัดกันไง
ประมาณ 8
นึกออกไหมครับเขาเลยหยุด พอหยุดเสร็จ ไอ้เงินเฟ้อมันจะลงต่อใช่ไหม เพราะดอกเบี้ยมันยังค้างที่สูงอยู่ไง แต่ไม่ต้องเป็นต้องขึ้นแล้วไงแต่ถ้าสมมตินะลองสังเกตนะครับถ้าเงินเฟ้อยัง 6% กว่า ดอกเบี้ยยัง 4% กว่า มันยังต้องขึ้นต่อไปครับ ไม่เชื่อน้องไปสังเกตดูสิ มันเป็นอย่างนี้จริงๆคราวนี้มันเอาหลักเอาทฤษฎีนี้มาใช้อันนี้ไม่ใช่ผมมั่วนะอันนี้มันเป็นผมสังเกตเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงทุกครั้งเลยนะ ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวด้วยนะ เหมือนอย่างตอนที่คุณพอลวอลเกอร์เขาปราบ ดอกเบี้ยน้องไปดูสิเหมือนกันเลยหลักการเดียวกันก็ต้องขึ้นไปจนกว่ามันจะชนกันอ่ะ คราวนี้ถ้ารอบนี้แหละครับ ถ้าผมสมมุติว่าเงินเฟ้อมันขึ้นไป 4% หรือเกิน น้องว่าจะเกิดอะไรขึ้น สมมติไตรมาส 4มันขึ้นไป 4% กว่า เพราะสินค้าขึ้นหมดเลยรถยนต์ก็ขึ้นพลังงานก็ขึ้นขึ้นหมด น้องว่าจะเกิดอะไรขึ้น น้องว่าดอกเบี้ยจะขึ้นไหม
ที่ก็ต้องขึ้น
ชักไม่แน่แล้วเห็นไหมเพราะตามกฎของผมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม แล้วมันก็เข้าแก๊ป Federal Reserve เลย เพราะผมขึ้นดอกเบี้ยดอลลาร์ผมจะได้แข็งไง
อืม
เอาวันนี้นะสมมุตินะครับ ถ้าสมมุติเฟดลงไปเหลือ 3% น้องว่า ดอลลาร์จะอยู่ตรงไหน อยู่ข้างๆคริส หรืออยู่ตรงไหน
<chuckles>
<laughs> แน่หัวเราะเลย
มุกเขานะ
อะไรนะ
แต่คือขนาดว่าอันเนี้ย ตอนเนี้ยดอกเบี้ย 4%กว่าๆดอลลาร์ยังอยู่ประมาณนี้เลยถูกไหมคะ
น้องดูสิขนาดทำทุกอย่างแล้วดอลลาร์ยัง109เอง
103 ค่ะ
ผมพูดถูกไหม ลองสังเกตดูนะครับก่อนที่ทรัมป์จะชนะเลือกตั้งวันที่5พฤศจิกายนน้องไม่สังเกตไปดูได้เลยกลับไปดูนะครับ วันนั้นน่ะ ดอลลาร์เนี่ยมันร่วงลงไป100เลยนะแล้วมันหลุดด้วยนะ นิดหนึ่งไอ้ intraday นะผมพูดถึง intraday ไม่ใช่ ending นะ แล้วพอคุณทรัมป์ชนะปุ๊บมันกลับขึ้นมาเลยแล้วจากนั้นมันขึ้นอย่างเดียวเลย และแต่ไอ้คำว่า100มันแปลว่าอะไรครับ ต้องเอาตีความก่อนนะ ดอลลาร์เนี่ย index เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมากี่ปีแล้วครับ โอ้โหผมว่า50-80 ปีแล้วมั้ง ตอนที่มันสร้างวันแรกอ่ะคือ100ใช่ไหม
อืม
เพราะมันคือคำว่า index มันแปลว่ามันเทียบ100เริ่มต้นเป็นไม่ใช่ศูนย์นะ
ค่าที่รอง ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้มันคือ100แปลว่าอะไร
อืม
น้องเข้าใจพี่พูดใช่ป่ะ แปลว่าอะไรครับมันแปลว่ามันเท่ากับ 70-80ปีที่แล้วอ่ะมูล
อยู่เท่ากับวันนั้นเลย ค่ะ
value มันอ่ะ ถ้ามันต่ำกว่า100แปลว่าอะไรแปลว่ามันแย่กว่านั้นอีก
ค่ะ